ช่วงนี้ก็มีเวลาที่จะแสดงธรรม เพราะว่าได้สร้างอาศรมชนกานต์ สาขาที่สองสำเร็จลุล่วงไป เรียบร้อย ลงทุนไปใช้งบสิบล้าน แล้วก็สร้างเสร็จไปหนึ่งส่วนละ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ก็เลยช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน ก็มีธรรมะมาฝาก มาฝากลูกๆ ธรรมะในข้อที่ชื่อว่าทำใจให้สงบ ทำใจให้ผ่องใส ทำใจให้เย็น ก็คลายตัณหาในใจ นะคลายความยึดติด ความหมกมุ่นผูกพัน ในสิ่งที่เรียกว่า สัตว์บุคคล วัตถุสิ่งของเงินทอง คนเรายึดติดมากเกินไปก็เลยเป็นเหตุนะเป็นเหตุให้ ไม่ค่อยได้สบายใจกับ เหมือนคนอื่นเขา ยามที่เราจะสบายใจได้ก็ต่อเมื่อเรา ได้พักผ่อน ได้พักผ่อนจิตใจ ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย ให้เยือกเย็น ยามที่เรามีจิตใจผ่อนคลายเยือกเย็นชีวิตเรามีความสุข เราก็ทำความดีได้ง่าย ใช้ชีวิตได้สะดวก เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคนเราก็มาจากการที่เราผิดหวัง จาก สิ่งที่เรียกว่าเงินทอง จะมีมากๆก็มีไม่ได้ จะใช้มากๆก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นก็ต้องมีธรรมะมากั้นกลางระหว่างชีวิต ที่เรียกว่าความพอดี หาแต่พอดีใช้จ่ายแต่พอดี ชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยชีวิตก็ไม่อยากไม่ยุ่งยากลำบาก ใช้ชีวิต ได้เป็น ใช้ชีวิตได้ง่าย มีชีวิตที่ ไม่อึดอัด ไม่ขัดเคือง ที่เราได้รอคอยคาดหวังว่าสักวันหนึ่ง จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเรา แต่สิ่งเหล่านี้เกิดจากบุญและกรรม ถ้าคนดีๆเข้ามาด้วยบุญก็มาอุดหนุนเกื้อกูลเราให้เจริญทั้งกายทั้งใจ ได้เลี้ยงดูทั้งร่างกายจิตใจ ถ้าคนมีกรรมมาก็ทำให้เราเกิดนิวรณ์ เกิดกามฉันทะพยาบาทง่วงเหงาหาวนอนฟุ้งซ่านลังเลสงสัยสับสน ฟุ้งซ่านวิตกกังวลเครียด เช่นกันเราจะมีบุญหรือกรรมก็แล้วแต่จะแต่งปรุงแต่งเอา ได้ นะถ้าแต่งเป็น เหมือนเราแต่งตัวนี่แหละ ถ้าแต่งเป็นก็สวยก็หล่อก็งาม ถ้าแต่งเป็นไม่เป็นก็ขี้เหร่ แต่มันอยู่ที่พื้นฐานเหมือนกันโครงสร้างนะโครงสร้างของชีวิต ถ้าเรามีศรัทธา นะมีศรัทธามีความเสียสละ มีปัญญา มีสติ มีสมาธิ โครงสร้างชีวิตก็ดี ก็สามารถที่จะปรุงแต่งให้เป็นบุญเป็นกุศลได้ง่าย ถ้าโครงสร้างไม่ดี คือความไม่มีศรัทธา ความเสื่อมศรัทธา ความไม่มีสติ ความขาดสติ ความไม่มีสมาธิ ความเป็นคนที่ขี้โกรธ ขี้เกียจ ขี้หลง ความไม่มีปัญญาคนหลงความเชื่อที่งมงาย ไม่เห็นความเป็นจริงของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือคนที่ไม่มีความเพียรเกียจคร้าน อันนี้ก็เป็นกรรม ฉะนั้นเราต้องเร่งสร้างบุญสร้างความดี สร้างศรัทธาสร้างความเพียร สร้างไปเรื่อยๆ สร้างจนรู้สึกว่าตัวเองมีกำลังที่จะสร้าง ถ้าเราสร้างจนหมดกำลังแห่งความดี แต่ความไม่ดีนั้นยิ่งเราสร้างก็หมดเหมือนกัน แต่ผลที่ตามมาคือความดี ยิ่งสร้างแล้วยิ่งสุข แต่ความไม่ดียิ่งสร้างยิ่งตามมาด้วยความทุกข์ ฉะนั้นเราก็สร้างบุญ อย่าสร้างกรรม เพื่อชีวิตเราจะได้มีความสงบสุข อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดกาลนาน จะได้ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเหนื่อยกับชีวิตนะ ให้ชีวิตได้ผ่อนคลาย ได้พักผ่อน อยู่ตลอดเวลาตลอดวัน ทำชีวิตให้ใสๆสบายๆ ผ่อนคลาย ให้เยือกเย็น และชีวิตก็จะดีขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรไปให้มาก เพราะยังไงมันก็อยู่แล้ว อยู่แล้วหมายว่าอยู่แล้วคือยึดติดไม่ได้อยู่แล้ว เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วแล้วไปอยู่แล้ว ชีวิตก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว แต่ก็ทำอย่างที่ควรจะทำนั่นแหละ นะ ทำอะไรที่ทำและเป็นบุญเป็นกุศลก็ทำต่อไป การทำบุญให้กับคนที่รัก คนที่เรานับถือ คนที่เราคิดถึง นะ ทำความดี ก็เป็นการสร้างบุญให้กับตัวเอง ชีวิตก็จะสว่างสว่าง ก็จะผ่อนคลายผ่อนคลาย ก็จะมีความสุขความสุข ความดีความดี อยู่เสมอเสมอ ให้รู้ทุกคนมีความสุขและผ่อนคลาย มีความดีความสว่างสงบเย็น ประสบความสำเร็จไม่ติดขัดข้องคา ในวิบากกรรมกิเลสทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข โชคดี ตรุษจีนแล้ว